และเราก็จะมาเริ่มต้นกับข่าวสารในบ้านเรากันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะ July ยี่สิบ สองพันยี่สิบ แหมเลข ยี่สิบ เนี่ยมันปีนี้จะเป็นปีที่แบบว่าถ้าในเดือนไหนมี ยี่สิบ เนี่ยมันก็จะไปเบิ้ลกับปีคศถูกไหมฮะอย่างเช่น ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ กันแล้วนะครับและก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อยู่ในช่วงของกลางสัปดาห์พอดีๆเลยนะฮะเพื่อที่จะมีข่าวสารต่างๆเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์เศรษฐกิจการประกอบธุรกิจตลอดจนการปรับตัวของภาคองค์กรในประเทศไทยยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง รู้ไหมครับว่านับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น คนไทยตกงานไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คนขึ้นไปนะฮะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ครับว่าทำไมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นแม้จะผ่านโควิดมาแบบค่อนข้างจะหายใจได้คล่องคอขึ้นนะครับเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเดินเครื่องทำงานกันได้คนเริ่มใช้ชีวิตแบบพบปะ face to face เจอกันแล้วทำไมยังจะต้องมีการปลดตกงานกันอีกผมก็รวบรวมสถิติให้เลยครับว่าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนกระทั่งถึง สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านไปนะฮะและที่สำคัญเลยก็ปรากฏว่าในช่วงมิถุนายนกับกรกฎาคมเนี่ยในประเทศไทยเอาเฉพาะที่เป็นข่าวนะฮะและเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยนะฮะมีสัญญาณการปลดพนักงานเยอะขึ้นจริงนะครับอ่ะว่ากันเลยฮะตั้งแต่ต้นปีจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมปรากฏว่าถ้าเอากันตั้งแต่ล่าสุดเลยนะฮะก็คือเมื่อคืน สิบเก้า กรกฎาคมนะ โฟร์โมสต์ เนี่ยเป็นแบรนด์นมยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนี่นะครับแถลงปิดโรงงานหนึ่งในสองแห่งก็คือที่หลักสี่นะที่หลักสี่นี่เคยไปไหมฮะถ้าใครเคยไปเนี่ยจะเป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ใกล้กับคลอง และคลองเนี่ยมันจะต่อด้วยตึก ไอ ที Square นะสำหรับคนที่มาจากถนนแจ้งวัฒนะขาออกก่อนจะถึงรางรถไฟนั่นแหละครับซ้ายมือเนี่ยเป็นโรงงานของโฟร์โมสต์เมื่อคืนครับโฟร์โมสต์แถลงปิดโรงงานและพนักงานที่อยู่ในบริเวณของโรงงานของหลักสี่เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจะดูจะดูแลจนสุดความสามารถเพราะฉะนั้นแสดงว่ามีผลกระทบแน่นอนเพียงแต่ตัวเลขของพนักงานเนี่ยยังไม่มีใครเปิดเผยออกมาว่าโรงงานโฟร์โมสต์ที่หลักสี่นี่กี่คน ถอยขึ้นไปอีกครับสามกรกฎาคม เจ เอส แอล นะฮะยักษ์ผลิตคอนเทนต์ยักษ์ใหญ่ชื่อดังของประเทศไทยอายุอานามก็ไม่ต่ำกว่าสี่ทศวรรษนี่นะฮะปลดพนักงานแล้วก็ปิดกิจการบางส่วนของ เจ เอส แอล จำได้ไหมครับตอนนั้นปลดกี่คน แปดสิบเก้า คนเมื่อวันที่สามกรกฎาคมถอยขึ้นไปอีกหนึ่งกรกฎาคมนะฮะ Post Today สื่อสิ่งพิมพ์ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับก็ประกาศ ปลดพนักงานที่ทำข่าวออนไลน์กระทบ ยี่สิบ คนนี่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะถอยขึ้นไปอีกสิบสี่มิถุนายนครับ ซี เอส อี เอ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Shopee ในประเทศไทยปลดพนักงานออกถึงครึ่งหนึ่งของสายงานธุรกิจสองสายที่อยู่ในประเทศไทยตัวเลขสามร้อยคน เนี่ยคิดดูดิ นี่แค่เฉพาะ สิบสี่ มิถุนายนเดินทางมาถึง สิบเก้า กรกฎาคม เท่ากับ หนึ่ง เดือนเต็มๆตรงนี้มีจำนวนที่ผมเก็บตัวเลขตกงานได้เนี่ย สี่ร้อย คนบวกบวก จะบวกมากน้อยแค่นี้ขึ้นอยู่กับจำนวนพนักงานของโฟร์โมสที่ปิดโรงงานเมื่อคืน แล้วก็เป็นโรงงานที่หลักสี่ แต่ถ้านับรวมกันตั้งแต่ต้นปีเอาแบบมีข่าวหรือไม่มีข่าวเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยคนไทยทำงานกับเอกชนก็ตกงานไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่ามากกว่าครึ่งพันกันแล้ว ก็คืออย่างน้อยต้องมี สี่ร้อย ห้าร้อย ขึ้น คือที่พูดถึงประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าเมื่อคืนก็เป็นข่าวฮือฮามาสำหรับบริษัทที่มีชื่อว่า Friesland Campina อันนี้เป็นชื่อบริษัทที่เป็นทางการเขานะฮะ จริงๆ ถ้าจะพูดให้เข้าใจภาษาชาวบ้านก็บริษัทโฟร์โมสนั่นเองครับ เพราะว่าเขาทำผลิตภัณฑ์นมที่เรียกว่าโฟร์โมสนะฮะ มีทั้ง ยู เอช ที มีทั้ง Pasteurized กระแสข่าวตรงนี้เกิดขึ้นชัดเจนแม้ว่าจริงๆเนี่ยนะครับการตัดสินใจปิดโรงงาน หรือการตัดสินใจเลิกขายนมบางประเภทของโฟร์โมสแล้วก็ไปกระทบเกี่ยวกับพนักงานว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าอาจจะเป็นพนักงานรายวันของบริษัทโฟร์โมสโดยเฉพาะโรงงานที่อยู่ตรงบริเวณหลักสี่เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นและมีผลกระทบมาแล้วเพียงแต่ว่าข่าวมันเงียบมากๆ จนกระทั่งมันไม่เงียบตรงที่ว่าก็ผู้บริโภคนี่แหละครับคือผู้บริโภคคือคนที่ซื้อนมตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสะดวกซื้อร้านไหนก็แล้วแต่ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ช่างสังเกตนะก็อุตส่าห์เนี่ยนะไปตามพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปถามหาไอ้ตอนแรกก็ส่องดูก่อนเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เคยเห็นนมโฟร์โมสแบบพาสเจอร์ไรซ์เลยไอ้เมื่อก่อนยังเคยเห็นนะถูกไหมครับทำไมไม่เคยเห็นเลยแบรนด์ตัวอักษรตัว F เนี่ยนะโฟร์โมสพาสเจอร์ไรซ์ส่องยังไงก็ไม่เจอถามพนักงานขายซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บอกว่าของยังไม่เข้านะฮะก็จะได้คำตอบอย่างนี้มานานมากจนกระทั่งผู้บริโภคก็ไม่ทราบท่านไหนเนี่ยนะครับ inbox ไปที่ Facebook ของบริษัท Friesland Campina ประเทศไทย แล้วก็มีแอดมินออกมาตอบด้วยนะฮะบอกว่าเลิกยุติผลิตการขายนมพาสเจอร์ไรซ์ในประเทศไทยแล้วนะครับแต่ตอนที่แอดมินตอบเนี่ยนะฮะไม่ได้บอกว่าปิดโรงงานแต่พอมาถึงเมื่อคืน สิบเก้า กรกฎาคมช่วงประมาณสักสองทุ่มเนี่ยนะครับโพสต์มาเป็นอย่างทางการทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเรียบร้อยบอกว่าบริษัท Friesland Campina เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะมาถึง หกสิบห้า ปีเต็มๆโอ้ยาวนานมากนะฮะเกินครึ่งร้อยปีขึ้นไปนี่นะครับซึ่งเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าไอการอยู่มา หกสิบห้า ปีของบริษัท Friesland Campina เนี่ยก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์อย่างดีที่สุดแล้ว หกสิบห้า ปีจริงๆถ้าหกสิบห้า ปีเราถอยไปนี่นะฮะ ก็ผ่านหลายวิกฤตนะเพราะว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยอย่างน้อยก็มี ยี่สิบหก ปีที่แล้วถูกไหมฮะถ้าถอยไปก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นวิกฤตอย่างเช่นเรื่องน้ำมันเรื่องราคาของข้าวของแพงนะครับหรือว่าวิกฤตเงินบาทในบางช่วงบางตอนในก่อนยุคนั้นๆอีกเนี่ยนะฮะแล้วพอมาถึงตอนยุคต้มยำกุ้งมันก็ ยี่สิบหก ปีผ่านมาก็จะมาเจอเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตหลายอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิกฤตน้ำท่วมปี ห้าสี่ นะครับวิกฤตเศรษฐกิจชะงักกันในบ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของเหตุบ้านการเมืองที่ไปลงรอยกันแล้วก็ไปลงตัวกันแล้วก็ยังไม่นับถึงเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจต่างประเทศที่มันมากระทบเกี่ยวกับเรื่องของภาคการส่งออกแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งสามปีสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็มาถึงปีนี้ก็คือวิกฤตเรื่องของเงินเฟ้อทั่วโลกซึ่งขณะนี้กำลังให้เกิดภาวะส่องๆว่าจะเกิดเรื่องของถดถอยถูกไหมฮะ นี่แหละครับเขาบอกให้เรื่องเห็นมีว่าปรับมาทุกสถานการณ์ละนะครับส่วนในแง่ผลิตภัณฑ์ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อพยายามตอบสนองผู้บริโภคนะฮะแล้วก็บอกว่าหนึ่งในเหตุผลคือเขาต้องการที่พยายามจะเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงตลาดในประเทศไทย ซึ่งเขาบอกงี้ไงเขาบอกว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญเลยนะฮะในการที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเดินต่อไปได้ทีนี้พอพิจารณาทุกอย่างโดยรอบคอบเนี่ยนะครับบริษัท Friesland Campina Fresh ประเทศไทยคือ Foremost เนี่ยเขามีอยู่สองบริษัทนะเขามีอยู่สองบริษัทด้วยกันนะครับก็คือบริษัท Friesland Campina ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือ บริษัท Friesland Campina Fresh เนี่ยมันจะต่างกันคือมี Fresh กับไม่มี Fresh มีอยู่สองบริษัททีนี้บริษัทที่เขาแถลงนี้คือฟรีฟรีฟรีสแลนด์คัมพีนาเฟรชประเทศไทยจำกัดก็ประกาศยุติการดำเนินธุรกิจนมพาสเจอร์ไรซ์ในประเทศไทย แล้วก็ปิดโรงงานที่หลักสี่ มีผลเป็นทางการคือหนึ่งกรกฎาคมอ่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ที่ยี่สิบกรกฎาคมเพิ่งแถลงเป็นทางการบริษัทออกมาเมื่อคืนสิบเก้ากรกฎาคมก็แสดงว่าโรงงานที่หลักสี่เนี่ยถูกปิดตั้งแต่เมื่อสิบแปดวันที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากับพนักงานโรงงานที่อยู่ในโรงงานของบริษัท Friesland Campina Fresh ประเทศไทยที่หลักสี่มาพอสมควรแล้ว นะฮะและผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ต้องหยุดการผลิตผมว่าดีไม่ดีก็ตั้งแต่ก่อนหนึ่งกรกฎาคมแล้วเพราะฉะนั้นหลายคนถึงบอกว่าไม่เห็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์ยี่ห้อโฟร์โมสต์ใน shelf ในชั้นในซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นเพศแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ส่วนบรรดาช่องทางการขายยี่ปัวซาปัวเองอะไรก็ไม่ได้มีข่าวหลุดออกมาเลยนะครับว่าตกลงแล้วโฟร์โมสต์เดี๋ยวเลิกละนะฮะไม่ทำตัวนี้ในประเทศไทยนี่นะครับและสิ่งสำคัญที่เขาให้ต่อไปนี่นะฮะเขาบอกว่าบริษัทก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถกับพนักงานที่ได้รับผลกระทบจากการปิดโรงงานที่หลักสี่นะครับไม่ได้แจ้งจำนวนนะว่าเท่าไหร่กระทบเท่าไหร่แต่ว่าไม่น่าจะน้อยนะฮะจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมว่าดูจากเหตุผลก็ชัดนะไม่ว่าจะอยู่มานานไม่ว่าจะปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงนะครับเขาบอกเป็นปัจจัยสำคัญทั้งหมดเลยสิ่งสำคัญผมว่าในตัวที่เร่งมากที่สุดเนี่ยคงหนีไม่พ้น สองสาม ปีสุดท้ายนี่แหละครับที่เพิ่งผ่านมาซึ่ง หลายธุรกิจที่ปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน ที่ปรับตัวไม่ทันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเปลี่ยนและรุนแรงมากยิ่งขึ้น สามก็คือการแข่งขันที่เกิดขึ้นในธุรกิจประเภทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหรืออาจจะเป็นประเภทเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมที่หลายคนคาดกันเอาไว้ต่อให้จะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ฝรั่งมังค่าชื่อดังจากระดับโลกก็ปวดหัวและมีปัญหา สามอย่างนี่แหละครับและประกอบกับพอเจอโควิด สิบเก้า นี่นะครับสิ่งที่ทำได้ยากลำบากมากขึ้นก็คือช่องทางในการจัดจำหน่ายแบบดั้งเดิมถูกปิดถูกกั้นถูกจำกัดเวลาในการขายและก็ต้องเกิดการปรับตัวเข้าไปสู่ระบบโลกของออนไลน์ซึ่งเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกจำกันได้ใช่ไหมครับผมเคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในอเมริกาเศรษฐกิจในยุโรปโดยเฉพาะพวกห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ นะครับระดับหรูหราอายุร่วมๆไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปี สุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วขอยื่นล้มละลาย ก็เพราะว่าเขาให้เหตุผลเหมือนกันก็คือ หนึ่ง พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน สอง การแข่งขันที่รุนแรงมากในแบบดั้งเดิม และ สาม การแข่งขันที่อยู่ในโลกของออนไลน์นั้นสุดที่จะเกินคาดเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะแต่จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายหรือที่เรียกว่า distribution channel เนี่ยเป็นตัวปราบเซียนปราบธุรกิจและเป็นหัวใจสำคัญที่สุด คนที่อยู่ในวงการของยี่ปั๊วซาปั๊วขายปลีกหรือแม้แต่เครื่องดื่มจะรู้จักดีครับว่า ผลิตภัณฑ์นะไม่เท่าไหร่แบรนด์เนี่ยพอสู้กันได้นะฮะจะออกมากี่รสชาติก็แล้วแต่ยังพอไหวแต่ถ้าเมื่อไหร่เจอช่องทางการจัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้วแล้วก็หลายแบรนด์ที่ไปไม่รอดนะฮะแล้วต่อให้จะยื้อจะยั้งกันมาก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับกรณีของบริษัทฟรีสแลนด์คัมพิน่านะฮะประเทศไทยนี่นะครับก็เลยทำให้มันเกิดการแข่งขันสูงใช่รายได้ก็ยังได้ประมาณสามหลักถึงสี่หลักซะด้วยซ้ำไปในแง่ระดับร้อยถึงพันล้านแต่ต้นทุนสูงมากๆครับจนทำให้ผลประกอบการของทั้งสองบริษัทเนี่ยถ้าเรามาดูกันเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเลยนะครับบริษัทฟรีสแลนด์คัมพิน่าประเทศไทยนะฮะ ปรากฏว่าย้อนหลังสามปี คือหกสองถึงหกสี่เอาบริษัทแรกก่อนคือฟรีสแลนด์คัมพิน่าประเทศไทยนี่นะฮะปรากฏว่าขาดทุนสะสมสองปีเลยคือหกสาม หกสี่ ขาดทุนสะสม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทมีกำไรอยู่ปีเดียวคือปีหกสอง สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเห็นไหมครับอันนี้คือบริษัทแรกบริษัทที่สองคือบริษัทฟรีสแลนด์คัมพิน่าเฟรชประเทศไทยก็คือบริษัทนี้แหละฮะที่มีโรงงานอยู่ตรงหลักสี่ที่บอกว่าปิดตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ขายแล้ว ยู เอช ที เนี่ยฟรีแลนซ์คัมพิน่าเฟรชประเทศไทยเนี่ยสามปีย้อนหลังผลประกอบการหกสองถึงหกสี่เนี่ยติดลบหมดเลยทั้งสามปีรวมแล้วกลายเป็นว่าขาดทุนสะสมสามปีตั้งแต่หกสองถึงหกสี่เนี่ยสองร้อยห้าสิบหกล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมบริษัท ฟรีแลนซ์คัมพิน่าเฟรชประเทศไทยกับฟรีแลนซ์คัมพิน่าประเทศไทยเอาเฉพาะส่วนขาดทุนนะฮะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสองบริษัทนี้ก็แสดงว่าต้องมีการขาดทุนสะสมของทั้งสองบริษัทรวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ นี่ครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ก็คงต้องทำให้เกิดการตัดสินใจในที่สุดว่าธุรกิจก็คงจะต้องมีการปรับตัวจนถึงที่สุดแล้วและก็ไปได้รอดได้ยากมากๆนะครับแต่นั่นก็ทำให้ผมนึกถึงอย่างกรณีนี้แหละครับว่าคิดดูสิครับเพียงแค่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยบริษัทธุรกิจขนาดใหญ่ๆโตๆในประเทศไทยปลดคนไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คนบวกๆขึ้นไปนี่นะครับนั่นก็เป็นสถานการณ์หนึ่งที่นะอยากให้ทุกท่านได้ทราบเลยครับว่า เหนื่อยจริงๆสำหรับธุรกิจในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับตามติดด้วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกับอะไรครับ YouTube ของ BTimes นะครับกับประเด็นต่างๆที่สามารถชมได้ย่อยๆหรือว่าทำตัวเต็มได้อย่างเหมือนเดิมนะครับ